เข้ามานานแล้วก็ออกไปทำธุระได้เลยเนาะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมาก
มีกาแฟอะไรไหมพี่อะ
ๆเราไม่ได้ไลฟ์น่าจะนานมากแล้วเนาะถึง10วันไหมคะทุกคน
ไม่เอาเดี๋ยวหนูเอาน้ำร้อนอยู่ในห้องแล้ว
ถึง 10 วันไหมที่ไม่ได้ไลฟ์สดเลยอะค่ะ
เนี่ย
เชิญค่ะพี่
ถือว่าที่ไว้หลบน้ำอีกนิดนึง
มีหมอกจางๆให้เห็นอยู่นะทุกคน
ลื่นกลับไปกลับมาลื่นหลบน้ำอีกเลย เดี๋ยวลงไปเอานะลงไปเลย
คุณย่าขอบคุณมากค่ะ อยู่ด้วยกันอีก6นาทีนะคะทุกคน
มีกระแป๋งหน่อยช่วงมาน้ำมาล้างแก้ว กระแป๋งช่วง
แก้วไหนคุณ
ในห้องน้ำก็ได้
แก้ว
ในห้องน้ำมันมีน้ำ
ได้หรือยังใช่ไหม
เอาผ้าด้วยได้ ที่เราผ้าที่
ข้าวเหนียว
ไม่รู้ว่าพี่ไม่กินแล้วนั่นน่ะ
ข้าวเหนียวอะไร
ผ้าคนเหนือ
อาบน้ำยัง
เป็นไงพี่
โอ้ทาแป้งเสร็จทาแป้ง
อ่า
<laughs> ทาแป้งน่ารักเลย <laughs> คุณย่าบอก25ขอบคุณคุณย่าค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่เช็ด
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
มาพี่ตรงนี้กินกาแฟ
อีก5 นาทีนะคะทุกคน
ไหนนมไหน
เฮ้ยจริงๆเลยห้องละเฮ้ยคุณห้องน้ำบ้างแล้วไปอาบน้ำกัน
โอเค
น้ำบ้างแล้ว
เอารีบอาบเลยเดี๋ยวน้ำไม่ไหลเราจะอาบด้วย
คือถ้าเราทำเยอะ
ในห้องน้ำบ้างแล้วเนี่ย
ก็แบบนี้
นี่เราอาบห้องนี้เพราะว่ามันอยู่ห้องนี้
เดี๋ยวนั่งทำใจที่ไหลก่อน
อ๋อ <laughs> บิ้วใช่ไหม เอาแล้วไปเอาผ้าที่ไหนมารองก้นนั้นน่ะ
ตอนมาก็ปิดก็ไม่ได้เลย
ผ้าเช็ดเท้าเหรอคะ
ไปบ้านก็จะตัว
อ้าวเหรอ
นี่วันนี้ก็ปิดแล้วกัน
เราไปเอาผ้าเช็ดตัวมาลงแล้วก็
ไป ยา
เมื่อเช้าได้ยินคนท้ายเหรอคะ
แม่หนูก็วันนี้ต้องกินยาระบาย
ปิดสวิตช์ปิดให้หมดเลยอย่าปล่อยอย่าเปิดแต่เพราะลมนะมึง ปิดสวิตช์แล้วแม่งลมจะผางก็ เป็นโรคเป็นอะไรก็ไม่ค่อยดีนี่เลยเป็นนั่น เรียบร้อยแล้ว
คุณย่าทักทายพี่ช้างแดงนะคะขอบคุณเจ๊แหววด้วยนะคะขอบคุณคุณย่าขอบคุณพี่ช้างแดงนะคะขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
พี่ ตีก็จะไป สูบควันเพื่อดันมันออก
อีก4นาทีค่ะพี่จีบอกมาแล้วมาแล้วนะคะขอบคุณนะคะพี่จี
พี่สูบควันแล้วดันออกใช่ไหม
ส่งกำลังใจให้ชาวเหนือนะคะตอนนี้ก็โดนน้ำเนาะ
งั้นให้เราไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้าเฮ้ยห้องไม่ว่าง
ไม่เราอาบของเราแล้วแหละเพียงแต่ว่าเราไม่อยากให้อาบพร้อมกันสองห้องแล้วน้ำจะไม่ไหล
เช้ามากินน้ำแก้วเดียว ไม่มีเรือแล้ว
โอเคนะ
ตอนนี้ห้องน้ำตรงนี้ว่างแล้ว
ว่างแล้ว พี่น้อยอาบปะ พี่ดุ๋ยพี่น้อยอาบอยู่ปะ
พี่สาวอาบป่ะใครอาบ
บางทีก็มีอะไรไม่รู้หมูก็มีของไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่น้อยอาบ เขาอะไรไม่รู้
ของเสียก็ อ๋อ มีไว้3 วันกิน ไม่กินนั่งแล้ว
ได้อย่างนั้นแหละคุณ
ทีนี้ก็เลย
เอาผ้ามาลอง
บางทีไปหาซื้อมะม่วงมากิน ให้มันลำบาก
ไม่มีปัญหา
ของแปลกๆไม่นั่งไม่ได้
อะไรไม่
นี่แหละวิธีการนั่งที่ถูกต้อง
ลองเลยอ่ะ ที่สื่อ อ๋อ ต้องมีถึงก็จะ
โอ้ตรงนั้นกับข้าวมาไว้นี่หนูเลย ไม่นอกหรอก
อ้าวนี่ไม่เหลือเหรอคะ
ไม่เหลือเหรอ
โอ้ จะบูดแล้ว
เก้า อ๋อพี่ก็ควรบูด
อยู่ในกล่องแล้ว
อ๋ออยู่ในนี้เหรอคะ
นู่นถ้าอยากจะไล่ขึ้นเล็กมันนู่นเดินผมเดิน
อะไรแล้ว
นี่แต่ฝั่งนี้เขาจะถึง
เออ อันนี้ไม่เกี่ยวไว้เฉย มันก็เป็น เรา เป็น มันสวยมากเลยนะนะ เห็นหมอกไหมคะมันภูเขานี่มาสวยมากเลยอ่ะ ไอ้ที่จริงๆไม่ได้คิดว่าความกำลังขึ้นใช่ไหมขึ้น
ทุกคนเดี๋ยวพามาปิดไลฟ์ตรงนี้นะ สวยมากเลยค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคน มันสวยมากเลยทุกคนดูสิ
เออใช่ตรงนี้ก็หมอกเยอะจริงที่ตรงนี้หมอกเลย
อุ้ยพอ เดี๋ยวซูมหน่อยนะคะทุกคนค่ะซูมหน่อยนะ
จากฝั่ง
ซูมได้ไหม
เอาแล้วเหรอ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ อาจจะสั่นๆหน่อยนะทุกคน
มันจะเป็นยังไง
อีกนาทีเดียวนะคะทุกคนเรามาลงไลฟ์กันตรงนี้เนาะ
เยอะด้วยเหรอ
สวยมากเลยค่ะสวยมาก
ร้อนเลย